สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นป .1 นะคะวันนี้นักเรียนพบกับคุณครูพิมพรอีกครั้งนะคะแต่วันนี้คุณครูพิมพรจะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับสระอานะคะสระอาหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาโค้งๆงอๆแบบนี้นะคะนักเรียนเอาสระอาไปวางไว้ได้เฉพาะข้างหลังพยัญชนะนะคะหลังพยัญชนะไทยได้ทุกตัวเลยออกเสียงอานะคะสระอาเป็นสระเสียงยาวนักเรียนออกเสียงยาวๆสิคะอา เดี๋ยวเปิดเรียนแล้วเรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะออกเสียงสระอาได้ยาวกว่ากันนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกสะกดคำนะคะคำที่ผสมด้วยสระอาครูนำมาให้นักเรียนฝึกสะกดนะคะพยัญชนะไทยตัวแรกคือตัวกอไก่ค่ะผสมด้วยสระอาค่ะนักเรียนสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะกออากาเก่งมากเลยนะคะ ใครที่สะกดได้นะคะมาดูพยัญชนะตัวต่อไปค่ะวันนี้ครูนำพยัญชนะตัวนี้คือตัว จอจานค่ะจอจานผสมด้วยสระอาออกเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะจออาจาค่ะ มาดูคำต่อไปเลยนะคะพยัญชนะตัวนี้คือตัวดอเด็กนะคะผสมด้วยสระอานะคะสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆดออาดาเก่งมากๆค่ะมาดูพยัญชนะตัวต่อไปเลยนะคะพยัญชนะไทยตัวนี้คือตัว ตอเต่าค่ะจะคล้ายๆกันกับดอเด็กนะคะจะต่างกันตรงที่ตอเต่าหัวหยักนะคะสังเกตให้ดีๆนะคะ สะกดพร้อมๆกันเลยค่ะตออาตาค่ะ มาดูพยัญชนะตัวต่อไปเลยค่ะตัวนี้นักเรียนรู้จักไหมเอ่ยตัวนี้คือตัวบอใบไม้นะคะสะกดเลยนะคะผสมด้วยสระอาสะกดพร้อมกันเลยค่ะบออาบาค่ะมาดูพยัญชนะตัวต่อไปเลยนะคะ พยัญชนะตัวนี้คือตัว ปอปลานะคะพยัญชนะนี้คือปอปลานะคะผสมด้วยสระอานะคะสะกดพร้อมกันเลยค่ะปออาปาค่ะมาดูพยัญชนะตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะตัวนี้คือตัวอะไรคะตัวนี้คือตัวออ่างค่ะออ่างผสมด้วยสระอานะคะสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะอ อาอาอาเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนทุกคำเลยนะคะนักเรียนช่วยกันสะกดพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดู ค่ะตัวแรกเลยค่ะก อากา ต่อไปเลยนะคะ จออาจา ตัวต่อไปเลยค่ะดออาดา ต่อไปค่ะ ตออาตาใกล้จะครบแล้วนะคะ บออาบา ต่อไปค่ะ ปออาปาสุดท้ายค่ะออาอา ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ วันนี้คุณครูพานักเรียนมาสะกดคำด้วยสระอา มีทั้งหมด7คำนะคะแต่ถ้านักเรียนจะฝึก ด้วยตัวพยัญชนะอื่นๆครูก็ไม่ว่านะคะแล้วอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะเอาคำทั้ง7นี้มาคัดคำละ6ครั้งนะคะโดยนักเรียนสามารถปริ้นหรือพิมพ์ใบงานใส่กระดาษแล้วทำลงไปได้เลยแต่สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปริ้นหรือเครื่องพิมพ์นะคะนักเรียนก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะนักเรียนสามารถคัดการบ้านลงในสมุดได้เลยใครอยากจะวาดรูปตามก็ได้หรือไม่วาดก็ได้นะคะไม่เป็นไรแต่อย่าลืมว่า เมื่อเสร็จงานแล้วต้องเขียนชื่อนามสกุลชั้นมาส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ นะคะสำหรับวันนี้คุณครูพิมพรขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันสำหรับคลิปหน้านะคะ